ครับเจอกันนะครับจากร้าน ดับเบิลยู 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 เครื่องผลิตคอมนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูชัดๆเลยว่าเจ้าตัว เค สามสิบห้า นี้หน้าตาเป็นแบบไหน เพื่อนๆบางท่านถามว่า เค สามสิบห้า นี้ทำไมพี่รีวิวเห็นแต่ตอนพี่ยิงดูตรงนี้ชัดๆเลยนะครับ นะครับเป็นกล่องของเจ้า เค สามสิบห้า นะครับเปิดมา ในตัวนี้ก็จะมีปืนแล้วก็ magazine body นี้เป็นเหล็กนะครับ นะครับ body เป็นเหล็กกระชากยิงเลย นี่เป็น magazine นะครับ ในตัวกล่องนี่เขาจะไม่แถมลูกกระสุนมาให้นะแต่เวลาซื้อของจากทางร้านเนี่ย ทางร้านจะแถมไปให้เลยประมาณร้อยนัดครับ เพราะว่าซื้อปืนไปไม่มีลูกจะเอาอะไรยิงใช่ไหมครับ ทางร้านเราก็เลยแถมมาเลยหนึ่งร้อยนัดอย่างงี้ ใส่ไปเลยน่าจะเกินอย่างมั้งร้อยนัด นะครับประมาณหนึ่งถุงประมาณร้อยร้อยนัดได้มั้ง นะครับ ทางร้านแถมมาเลยครับร้อยนัด ส่วนการยิงก็เหมือนกันเนี่ย ใส่ลูกลงมา ใส่ไปสองนัดก่อนครับ ขึ้นนกได้นะครับพวกนี้ นะครับขึ้นนกได้ นะครับ ให้ดูทางนี้ เป็นเหล็กครับ เวลามีมีล็อกมีล็อกเลยครับ สมมติว่าเราจะจะล็อกไม่ให้คนกระชากยิงแล้วก็ดึงตรงนี้ดันขึ้นมา ไม่อยากให้ยิงก็ปลดลงมาเอ้ยถ้าจะยิงก็ปลดลงมา ขึ้นลำยิงเลยครับ แรงอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ ขึ้นนกยิงได้ เนี่ยครับดูหน้าตากล้องซูมดูชัดเป็นหน้าตาแบบไหน ดูชัดแล้ว นะครับ body เป็นเหล็ก ดูหน้าตากันจะชัดไปเลยครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถ add add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับผม ไลน์ ไอ ดี พี ศูนย์ แปด เจ็ด เนี่ยตรงนี้ก็ได้ ไลน์ ไอ ดี พี ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาง่ายผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เนี่ยในตัวปืนก็คือจะมีหนึ่งปืนหนึ่งอัน ในชุดที่จะซื้อนะดูราคาตามเว็บได้ ตัวปืน magazine แล้วก็ลูกที่ทางร้านเราจะแถมให้ เป็นลูกเป็นลูกไฟเบอร์ของแท้ครับเป็นลูกอย่างดีของ bbgun นะครับ แถมให้ไปเลย ยังไงก็ ฝากติดตามร้านเราไว้ด้วยถ้ามีสินค้าใหม่ มันจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูก่อนใครนะครับ ยังไงมีสินค้าเยอะ เพราะงั้นดูไม่ละเอียดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกว่าพี่ไม่ละเอียดเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดู จะได้ละเอียด อ่าพี่ครับตัวปืนดูไม่ชัดจังเลยเป็นอะไรบางคนถามมาเนี่ย นี่เป็นเหล็กเป็น body เป็นเหล็ก เป็นเหล็กครับอ่าโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามร้านเราไว้ด้วยร้านเวอร์วเว็บเครื่องแอปเปิลคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ให้ดูข้างล่างด้วย ครับสวัสดีครับ